คุยไปแล้ว ขอให้ไปที่ชอบ <laughs> เออ ตอนเขาอยู่เนี่ย ให้เขาไปสิที่ชอบอ่ะ สิ่งไหนที่เขาชอบก็ให้เขาไป เออ สนับสนุนเขา เออ เขาอายุเยอะแล้วอยากไปเที่ยวที่ไหน อยากไปเปิดหูเปิดตาก็พาเขาไป เออ ใช่ไหม เดี๋ยวต่อไปไม่มีเขาเนี่ย เราจะไปเคาะฝาโลงไปเคาะนะ แล้วจะเอาอาหารอร่อยๆไปให้เขากิน เขาจะไปกินได้ยังไงคนเราอ่ะ มันไม่ได้นะครับ ตอนเขาอยู่เนี่ยให้เขาทำไปเถอะ เออ ดูแลให้เขาดีให้มีมีความสุข แต่นี่ไม่มี เอฟ ซี นะ แปลกคนเหมือนกัน มู่น่ะเป็นห่วงนู่นน่ะ เป็นห่วงลูกป้า เป็นห่วง <laughs> เออ เห็นไหม บ้าหรือเปล่า เป็นห่วงเขา เป็นห่วงทำไม ใช่ไหม อำมหิตมากใช่ไหม นั่นน่ะสิ ก็นั่นแหละนะครับ คุณวีโว แอดพูดได้เลยนะ คือถ้าเขาไม่มา อ่า ไม่มากล่าวหานะ นะ แอดว่าลุงก็คงไม่ได้มีอะไร เออ ไม่ได้โดนคดีไม่อะไร แล้วก็ปกป้องเขา เออ แค่เขาพูดคำเดียว เอฟ ซี แค่เขาพูด พูดคำเดียวว่า เฮ้ย ลุงอยู่กับหนู อย่างเงี้ย ลุงอยู่กับฉัน เออ ทำงานด้วยกัน เออ จะไปไหนได้ ถ้าเขาการันตีอย่างเงี้ยมันก็จบ เอฟ ซี ป่านนี้เขาลอยลำอยู่คนเดียวด้วยซ้ำไป เออ เห็นไหม มีทุกอย่างอยู่คนเดียวเลยเพราะอะไร เห็นไหม แต่อันเนี้ย เออ อันเนี้ยไปสงสัยไง พอสงสัยเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย สังคมเลยตีกลับเลย เออ ยัดเยียดให้เลย เออ พอ พอสังคมเขาหันเหมาทางนี้ มาช่วยเหลือทางนี้แล้ว ไม่พอใจอีก หาว่าโง่อีก <laughs> เออ หาเป็น หาว่าเป็นบัฟฟาโลนะ เออ โอ้โห ตายนะครับ เออ ถามว่าแล้วทางนู้นล่ะ ที่ให้เขาไปเนี่ย ใช่หรือไม่ เออ เขาฉลาดแล้วเหรอ เออ ให้เขาไป เขายังด่าเอาเลยนะ ให้เขาไปเท่าไหร่ เขาเคยสนใจไหม เขาก็ด่าเอา <laughs> เออ เสียเลยนะครับ ด่าด้วย แล้วก็ยัดเยียด ยัดเยียด เอ่อ เรื่องราว เรื่องบัตรสี บัตรเถลิงนะครับ ยัดเยียดให้ไปอีก โอ้โห เอฟ ซี มัน มันฟังดูแล้ว โอ้โห เราทำกับคนดีขนาดนี้นะ ช่วยเหลือเขาแบบเต็มใจนะครับ ปกป้องเขาทุกอย่าง อ่า ปกป้องเขาทุกอย่าง แล้วเขาไม่เคยเห็นความดีเลย ไม่เคยเห็นเลยแม้แต่นิดเดียว เอฟ ซี ก็ลองคิดดูสิว่า มันใช่เหรอแบบนี้ เออ คนเราเนี่ยเขาให้ขนาดเนี้ยเราต้องเราต้อง เคารพนบนอบเขานะ เออ เราต้องอย่างน้อยๆเนี่ย เราก็ต้องไอ้นี่เข้าใจเขานะแล้วก็ต้องดูแลเขาประมาณหนึ่งเลยล่ะนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม จับยัดเหรอ มันก็เป็นอย่างนั้นคืออาจารย์เดช บอกได้เลยนะว่า เรื่องราวที่เราอยู่ตรงเนี้ยเราเห็นอะไรหลายๆอย่างเนี่ย นะเราก็คำนวณได้หมดมันง่ายมาก เออเหตุผลเนี่ยมันมันดูได้เหตุและผลนะทุกอย่างก็แล้วแต่มันมันฟังแล้วมันเป็นต้องใช้เหตุและผลแต่ถ้ามันไม่มีเหตุผลมันความว่าน่าเชื่อถือมันก็ไม่มี เออมันก็ไม่มีแอดเชื่อนะครับ ถ้าเขาไม่ไป อ่าสงสัยลุงอ่ะถามหน่อยนะลุงก็ไม่โดนแล้วถ้าเขาปกป้องลุงลุงก็ไม่โดนอยู่แล้ว เหมือนกับ เหมือนจากคนที่หายอยู่บนเขาอะ เอฟ ซี เขาไปกันสองคน ถูกไหมเขาไปกันสองคนแล้วหายไปคนหนึ่งหายแล้วตุย เออ แล้วคิดว่าพ่อเขาเนี่ยเขาสงสัยคนนั้นไหมเป็นน้าน่ะสงสัยไหม ขนาดแอดแอดยังสงสัยนะเพราะไปแค่สองคนไง แล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็อยู่ๆไปสองคนแล้วหายไปได้ไงคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรออย่างเงี้ยความน่าสงสัยมันเยอะแยะไปหมดอ่ะ แต่พ่อเขาบอกว่าเขาไม่สงสัย เออเขาพูดเลยเขาบอกไม่สงสัย เออ เขาพูดอย่างเงี้ย อ่านายพรานก็ทำอะไรไม่ได้ตัวตุ่นก็ทำอะไรเขาไม่ได้เพราะว่า อ่าผู้เสียหายเขาบอกไม่สงสัยจบเลย เออเขาก็เลย เอาไปทำมัน เออเอาไปทำอ่าพิธี นะตามบ้านตาเอ้ยคือคือเอาร่างไปทำพิธีอ่ะ เออไปสวดไป ฌาปนกิจอะไรก็ว่ากันไป เออ แต่ถ้าเกิดพ่อเขาบอกว่าเฮ้ยเขาสงสัยนะ เออไปด้วยกันมันต้องมันต้องรู้สิว่าเกิดอะไรขึ้น โดนเลย คนนั้นโดนเลย น้าน่ะโดนเลย นี่ไง อ่ะโดนแน่นอนเพราะว่าเขาไปสองคนนะ แล้วไม่สงสัยคนที่อยู่ด้วยกันมันจะไปสงสัยใครถูกไหมเราไปด้วยกัน เออแล้วอยู่หายไปคนหนึ่งแล้วเราไปตุยเงี้ยเออมันต้องมีอะไรขึ้นมาหรือเปล่าอย่างเงี้ย ความสงสัยมันมีเยอะ แต่เขาบอกไม่สงสัยครับ ไม่สงสัยไม่ติดใจไม่อะไรทั้งสิ้น จบไหมจบจบเลยเขาก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> แล้วถ้าเกิดเขาพูดแบบนี้กับลุงเนี่ย นะบอกว่าไม่สงสัยแล้วก็ไม่ไม่ต้องไปสงสัยเขาเพราะว่าอยู่ด้วยกันถ้าเขาถ้าเขาการันตีให้แบบนี้ว่าอยู่ด้วยกันวันนั้นอยู่ด้วยกัน เออออกมาก็จน จนสายแล้ว ยังอยู่ด้วยกัน ถ้าเขาช่วยนะมันจบเลย แต่นี่เขาไม่ช่วยแถมยังซ้ำอีก เอฟ ซี ซ้ำอีก <laughs> โอ้โห แล้วพอเวลาเขาดังขึ้นมาเป็นไงไม่พอใจเขา เออ มันใช้ได้ที่ไหนนะคนเราเป็นแบบนี้มันใช้ได้มันใช้ไม่ได้ แล้วตอนนี้ จะมาโวยวายเหรอ หาว่าเขาได้ได้ก็เพราะว่ากวางน้อยคุณตุย นะ เออเพราะอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่เพราะว่าคุณนั่นแหละไปโยนให้เขา ค่าเน็ตไม่พอที่จะด่า <laughs> แทนนะ โอ้มันโมโหนะ เอฟ ซี นะแอดเห็นเขาคอมเมนต์เข้ามาแบบเนี้ย นะ มีคอมเมนต์เข้ามาในช่องแอดเนี่ยแอดก็มาพูดให้ฟังว่า ไอ้พวกนี้มันไม่ได้ดูเหรอความมีเหตุมีผลนะ เอฟ ซี ถูกไหมคนเราเนี่ยพูดไปมันต้องมีเหตุมีผลนะไม่ใช่ว่าพูดไปไม่มีเหตุมีผลมันต้องมีเหตุมีผล เออคุยไป ไม่มีเหตุมีผลอะไรคุยไปเอาแต่เอาแต่ว่าเขาได้เพราะว่าตุยเออถ้าไม่ตุยก็คงไม่ได้เอ้ามันไม่เกี่ยวกัน ถูกไหมไม่เกี่ยวกันถ้าคุณไม่ไปยัดเยียดให้เขาเนี่ย เขาก็อาจจะเป็นชาวบ้านธรรมดา เออ แต่เรื่องตุยเราไม่รู้มันตุยเพราะอะไรยังไงใช่ไหมเราไม่สามารถจะรู้ได้ตรงนั้นแต่ที่รู้รู้เนี่ย เอาเรารู้ว่าโอเคลุงเขาคงไม่ได้เกี่ยวข้องในเรื่องนี้เรารู้ตรงนี้มากกว่าเพราะเราดูไทม์ไลน์แล้วมันไม่ได้มันไม่ได้กันเลยมันไม่เข้ากันเลย เออมันดูง่ายๆมันต้องมีสาเหตุทุกเรื่องเนี่ยใน อ่าในคดีทุกคดีมันต้องมีเหตุผลมีสาเหตุมีมูลเหตุมีแรงจูงใจมีหมดเลย แต่นี่ไม่มีเลย เอฟ ซี มันว่างเปล่าเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็มโนกันทางนั้นขึ้นมาเนี่ยเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้มันก็พูดเอาเองทางนั้นถามว่ามันเห็นไหมมันก็ไม่เห็นเอาฟังคนนู้นพูดมั่งคนนี้พูดมั่งถ้าฝั่งมันพูดคุณมันก็เชื่อไง เออถ้าใครพูดถ้าฝั่งมันพูดเนี่ย แล้วมันเป็นประโยชน์กับทางนู้นเนี่ยมันก็เชื่อเลย มันก็จบสิอย่างเงี้ย <coughs> ถูกไหมก็จบสิ นี่ไงคือเหตุผลเนี่ย เอฟ ซี นะ แล้วทีอย่างนี้เวลาเขาลุกดังไปแล้วเนี่ยนะครับเวลาเขามีแล้วก็ดังแล้วเนี่ยนะก็ไปว่าเขา เออเป็นเพราะนูนเป็นเพราะนี่ ถามหน่อยนะครับ เขาเนี่ยไม่เคยอยากจะได้ตรงนี้เท่าไหร่นะครับเขาบอกมาแล้วเขาไม่อยากได้ แต่สิ่งที่ได้นะเขาโดนยัดเยียดเข้ามาเขาโดนยัดเยียดเข้ามา เอฟ ซี ต้องฟังตรงนี้นะเขายัดเยียดเข้ามาเขาไม่อยากเป็นเลยตรงนี้แต่คุณก็ยัดเยียดเขาเข้ามา เออแล้วพอยัดเยียดเข้ามาแล้วเนี่ย <coughs> มันเกิดเรื่องตรงนี้ขึ้นเนี่ย <coughs> คุณจะไปโทษเขาก็ไม่ได้ ถูกไหมโทษสังคมได้ไหม อ่าคุณไปห้าม เอฟ ซี เข้ามาช่วยได้ไหมห้ามไม่ได้พอพอคุณห้ามไม่ได้คุณก็ไปด่าเขาหาว่าเขาโง่ เออหาเขาเป็นบัฟฟาโล <laughs> โอ้มันไม่ได้นะ <coughs> ใช่ไหม คุณจะไปห้าม เอฟ ซี นะครับห้ามผู้ใหญ่ใจดีเขาไม่ให้ไปช่วยเนี่ยทำไม เออห้ามเขาได้ไหมระดับนั้นเขาเป็นระดับอาจารย์ก็มีโอ้นะเป็นอาจารย์ที่สอนอยู่เมืองนอกก็ดีก็มีนะ เอฟ ซี เห็นไหมคิดว่าเขาโง่เหรอ <laughs> ฮะคิดว่าเขาโง่ไหมเขาไม่โง่ เออมันเนี่ยโง่ ให้เขาแล้วเขายังด่าเอาได้เลยโอ้โหนี่โง่ไหมนะโง่สิ เออ ให้ให้เขาไปแล้วเขายังเขายังด่าเอาเห็นไหม ให้เขาไปทะลุเยอะแยะมากมายเขาก็ยังด่าเอาได้แล้วทุกวันนี้ก็ยังมีเรื่องมีความ อ่าฟ้องร้องกันอยู่นั่นไงเพราะอะไรอ่ะ เพราะเขาพลาดเนี่ย เขาดันไปให้คนผิด อ่าถ้าเขาให้คนถูกเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้ เออมันก็จะแฮปปี้ทั้งสองฝ่ายทั้งคนให้และคนรับ แต่นี่เขาดันไปช่วยเหลือคนผิด นะไปช่วยเหลือเขา เออเขาก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่าคุณจะให้เขาเท่าไหร่เขาไม่สนใจเขาไม่มายนะไม่ นะ เออ พูดง่ายๆสวัสดีช่างบอยด้วยนะครับผม <coughs> เพราะฉะนั้นนะครับแอดเชื่อนะครับว่า บาปกรรมเนี้ยที่เขาทำเอาไว้เนี่ย <coughs> นะตอนนี้เขาก็รับอยู่แล้วบอกตรงๆนะตอนนี้เขาก็ได้รับอยู่แล้วมีแต่เรื่องราวเข้ามาหาเขา เออ <coughs> เขาจะโวยวายนะครับเขาจะว่ายังไงก็สุดแท้แต่นะ นะ เขาเป็นผู้กระทำขึ้นมาเอง โทษใครไม่ได้เลย ทุกเรื่อง ทุกเรื่องก็โทษเขาตัวเขาเองทั้งนั้นแหละตัวเขาเองเป็นคนสร้าง เรื่องนู้นเรื่องนี้ เขาเป็นคนก่อนะเขาก็ต้องเป็นคนแก้ ถูกไหม อ่า ทุกเรื่องอ่ะ ไม่ว่าเรื่องไหนมันมันไม่ใช่เป็นกรรมแต่ชาติปางก่อนนะมันกรรมกรรมในชาตินี้เลย <laughs> ก่อขึ้นสดๆร้อนๆเลย เอฟ ซี เออแล้วตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วล่ะ <coughs> ถึงเวลาแล้วที่จะ เอ่อตามสนองนะครับ ใช่ เขารู้ดีนะครับถูกต้องเขารู้ดี เขารู้ในใจเขาดีอยู่แล้วว่า เขาทำอะไรลงไปแต่เขาไม่เคยพูดเขาเขารู้ แต่เขาไม่พูดอยู่แล้วเพราะว่า เขาพูดโกหกเป็นเรื่องปกตินะ เขาพูดจนจนตัวเองเขาเชื่อเชื่อในคำโกหกของตัวเองว่าเป็นความจริงเพราะว่าเขาโกหกจนเป็นเป็นนิสัย นะ เออเขาเลยเชื่อ ว่าที่เขาพูดอยู่เนี่ยมันเป็นความจริง คือโกหกตัวเองอ่ะ พยายามโกหกตัวเองโกหกคนอื่นด้วยโกหกตัวเองด้วย แต่สุดท้าย สุดท้ายความจริง สังคมก็ก็มองออกถูกไหมสังคมเขาไม่ได้โง่นะ <laughs> มันก็ยังคิดว่า โง่นะเออก็ให้คิดไป ใครจะคิดว่าโง่ก็แล้วแต่ นะ มันก็ต้องดูทางนู้นว่าเป็นไงล่ะ กินหญ้าหวานเข้าไปเป็นไง เออกินหญ้าหวานเข้าไป ดีนะเขาปลูกยังไม่เสร็จนะถ้าเขาปลูก อ่าโครงการที่เขาปลูกหญ้าหวานขึ้นมาได้เนี่ยโอ้โหงานเนี้ย เออยังต้องโง่กันอีกนาน เออแต่โครงการมันไม่เกิดไงก็เลยรอดไป โอ้นะครับ ลำบากแอดเชื่อได้เลย เอฟ ซี นะแอดเชื่อได้เลยว่า ลำบาก อืม คือยังไงก็ไม่ได้อะ คนเรานะไปเล่นงานเขานะครับ เอฟ ซี เอออิจฉาเขานะ เวลาเขาได้เวลาเห็นคือตอนนี้เขาเล่นถีบ นะครับ เขาเริ่มถีบตัวหนีไง เอฟ ซี ก็อยู่ยังเหนียวแน่น นะยังรวมตัวกันเหนียวแน่น แล้วคอยประคับประคองอ่าช่วยเหลืออยู่ตลอดแล้วก็ย้อนมาดูที่ตัวเขา ไม่มีใครช่วยเลย <laughs> เออย้อนมาดูที่ตัวเขาไม่มีใครช่วยหรือเพราะอะไรก็เขาเองทั้งนั้นแหละเขาดันไปไล่หมดไงคนที่ช่วยก็ไปไล่เขาไปหมด เออ ไม่พอใจเขา นะ ไม่พอใจเขาก็หนีสิเขาจะอยู่ทำไมไม่ไม่ดูแลน้ำใจเขาก็หนี เขาไม่อยู่หรอกเขาหนีเลยพอหนีแล้ว ตอนนี้จะมาคิดถึงมันเป็นไปไม่ได้ เออพอมีปัญหากันก็ด่าเขา เออมูลี่เขานะครับดูถูกเหยียดหยามเขา เออเขาจะอยู่เพื่ออะไรอ่ะ เอออยู่ไปก็เสียอีกเสียเงินฟรีๆแล้วยังเสียความรู้สึกอีกแล้วเขาจะอยู่ทำไมก็ไปซะดีกว่า เออแล้วพอไปหมดแล้วไม่มีใครอยู่แล้วไม่เหลือใครแล้วก็เสียใจแล้วก็มาแขวะทางนี้สิแขวะอยู่นั่นแหละ อ่า แล้วสุดท้ายแล้วยังไงทำอะไรก็ไม่ได้อยู่ดี นะ เพราะว่ามันมันผ่านไปหมดแล้ว เอฟ ซี เออมันผ่านไปหมดแล้วทำอะไรไม่ได้หรอก